เครียดละ
เต้นนะลูก
เอาละครับหนึ่งสองสาม
เออเหมือนอยู่
อ๋อมีมือด้วยเหรอครับ
มือมา
มือมืออยู่ไหนอ่ะ
มือเขาอยู่ไหนอะครับ
มืออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอเค
ข้างซ้าย
อ๋อโอเค
นะ
เหมือนนะ
เหมือนอยู่อ่ะอ่ะตาสกายครับ
มา สกายและ stitch ที่สกายต้องทำคือ
อ่าสกายบ้าง โอ้ท่าถนัดเลย
นี่ลินไม่รู้นะว่าภาพมันคืออะไร
ท่าถนัดเลย
เอาเป็นท่าถนัดเขาเหรอ
ท่าถนัดเขาเลยครับ
โอ้ย น่าจะทำง่ายเลยลูกอ่ะไป
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
<laughs> เออ
เชื่อแล้วว่าถนัดจริง
ได้
อ่า
เกินเกิน
stitch ทะลุจอ
เกินเกิน stitch ไปเยอะเหมือนกัน
เออ
เออ
โอเค
<laughs>
พี่ว่าเกินไปเยอะเหมือนกันจะได้อยู่
เฮ้ยเอาจริงแอบอยาก challenge สกายนานี้ว่าถ้ากรอบคู่มันเท่านี้
เออเนาะ
เกมเกมที่แล้วเอ้ยรอบที่แล้วเขาจะน้อยใจนะครับว่าเกมไม่เหมือนกันโอ้สามัคคีกันเลยอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยพวกเธอสามัคคีสรุปเอากรอบไหนอ่ะโอเคป่ะ
อ่ะอย่างนี้
แต่เรา
เราเป็นคนแฟร์เราจะให้โหวตทั้งโรงช่วยกันโหวตโอเคนะอ่ะ
ร้อยเสียงในห้องส่ง
ใครเอากรอบนี้คะ
เย้
โอ้
ใครเอากรอบนี้
ไม่เอาไม่เอาเขาบอกไม่
ชัดเจน
เราประชาธิปไตย
เอา
โอเคมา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 
กรอบนี้กรอบนี้ลูก
โอ้ยากอะดิพ่อก็หัวโตเหมือนสมายเนโอน่าด้วย
อ่ะและท่าที่ต้องทำคือ
อ่ะ
คืออุ๊ยโอเค
อุ๊ยมันเอียงหัวด้วยอ่ะ
อ่าแลบลิ้น อ่าโอเคไหวนะ
ไหวไหมลูก อ่ะ
ได้ครับมา
มา
ลองดูลองดูอ่ะลองดูก่อนนะโอเค
เอียงทางไหน
ถ้าพร้อมแล้ว
ขวาหรือซ้ายอะครับ
นับให้นะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ
ขวา
หนึ่งสองสาม
นะลูกน่ารัก
อ่า
โอเค
โอเคเรียบร้อยจ้า
ขอบคุณครับ
ไม่น่ารัก
น่า